ใครมีปัญหาปากคีมจับลวดเชื่อมหลวมนะครับ จับลวดเชื่อมไม่อยู่นะครับ หลุดง่ายแบบนี้นะครับ มาครับผมมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำไอเดียการแก้ไขปากคีมจับลวดเชื่อมนะครับ หลวมครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับจับลวดเชื่อมไม่อยู่นะครับ เนี่ยครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุมันเกิดจากเราใช้งานมานานนะครับ เราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ สปริงตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสปริงนะครับผม ก็ตัวนี้สปริงมันล้านะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับผม สปริงตัวนี้มันล้าแล้วนะครับ สาเหตุเกิดจากเราใช้งานมานานนะครับผม เห็นไหมครับ มันเลยทำให้ปากหลวมนะครับ คีบลวดเชื่อมไม่อยู่นะครับผม ทีนี้นะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกมาก่อนครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะหาเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แบบนี้นะครับ หนาสัก2 มิล 3 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเอามาใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่พลาสติกลงไปแล้วนะครับ ใส่แค่ชั้นเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับ ทีนี้แน่นแล้วครับ ใส่กลับเข้าไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับคีบครับ นี่เลยนะครับทีนี้แน่นแล้วครับเห็นไหมครับ ไม่ร่วงแล้วครับแตกต่างจากเมื่อกี้นี้เลยนะครับเรายังไม่ทันได้คีบเลยนะครับก็หลุดซะแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับเพื่อนๆอาจเจอปัญหานี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ